ริมลำธารสายเล็กๆ ที่น้ำไหลเอื่อย ใสสะอาดจนมองเห็นกรวดหินทุกเม็ดใต้น้ำ ในลำธารนั้นอาจมีเพียงปลาตัวเล็กตัวน้อยแหวกว่ายอย่างสงบสุข ไม่มีอะไรน่าตื่นตาตื่นใจ ไม่มีสิ่งใดบ่งบอกถึงพลังอำนาจอันยิ่งใหญ่ มันช่างดูธรรมดาสามัญ แต่ใครจะรู้เล่าคะ ว่าในห้วงน้ำที่ดูนิ่งสงบนั้น อาจมีพญามังกรเร้นกายอยู่ มังกรผู้ยิ่งใหญ่ไม่จำเป็นต้องคำรามก้องฟ้าเพื่อประกาศศักดา ไม่จำเป็นต้องตีฟองน้ำให้กระจายเพื่อแสดงพลัง เขารู้ดีว่าลำธารสายนี้เป็นเพียงที่พักพิงชั่วคราว เป็นสถานที่สำหรับบ่มเพาะพลัง สั่งสมสติปัญญา และรอคอย รอคอยวันที่เมฆฝนจะตั้งเค้า ท้องฟ้าจะคำรามกึกก้อง และมหาสมุทรจะเรียกหา วันนั้นคือวันที่เขาจะทะยานขึ้นสู่ฟ้าอย่างสง่างาม ปรัชญาจีนบทหนึ่งจากคัมภีร์อี้จิงกล่าวไว้ว่า เฉียนหลงวุยง เฉียนหมายถึงซ่อนเร้น หลงคือมังกร วุคืออย่า ยงคือใช้ เมื่อรวมกันแล้ว ความหมายโดยตรงคือ มังกรที่ซ่อนกายอยู่ อย่าเพิ่งใช้ ปรัชญาบทนี้ไม่ได้สอนให้เราเกียจคร้านหรือนิ่งเฉยนะคะ แต่กำลังสอนให้เรารู้จักจังหวะและกาลเทศะของพลังที่แท้จริง สอนให้รู้ว่าช่วงเวลาที่เรายังไม่เป็นที่รู้จัก ช่วงเวลาที่เราอาจถูกมองข้าม หรือแม้กระทั่งถูกประเมินค่าต่ำไป นั่นไม่ใช่ช่วงเวลาแห่งความล้มเหลว แต่มันคือช่วงเวลาแห่งเฉียนหลง คือช่วงเวลาที่เรากำลังเป็นมังกรที่ซ่อนกาย เรื่องราวในวันนี้เราจะร่วมเดินทางไปกับสายธารแห่งประวัติศาสตร์บทใหม่อีกครั้ง เพื่อค้นหาเหล่ามังกรที่เคยซ่อนกายอยู่ในวิถีที่แตกต่าง และเรียนรู้จากพยัคฆ์ที่กุมอำนาจไว้ในมือ แต่กลับใช้มันทำลายตัวเอง เราจะมาค้นหากันค่ะ ว่าพลังที่แท้จริงนั้นมีหน้าตาเป็นอย่างไร